ปอบแม่มึงติสิคืออ่ำพัชรภาจังสี
แอมพระโจมึงเคยเห็นบ่บางหนึ่ง
อ่ำแล้วใด
คุ้ยต่ำมา
พูดตาย
นั่น
บ่แม่นกล้วยตำหมา
ไม่ยังสั่น
กระเทยเถ่าจูงกล้วยไปลาม
วินนี่
วางไหนเนาะ
แม่มึงเอ้ยชุดแม่เป็นตาจำตะเกียแดงดีเท กูจะว่ามันงานฉลองหอระฆังเสียงไปหกมือนี้ไม่ต้องมารับเสียงไปหกเพื่อนเอาละครลิงมาโชว์พร้อมตี
แมนมีละครลิงพร้อม
มีมันเคยเห็นตะไคร้ลิงขายยาลูกก่อนยาสมุนไพรมือนี้ลิงขายสบู่ฟาลี
ลิงมาตะกุมภาวะเบิดเลยมานี่
ป้าตี
เป็นตาเต้นดีเถอะ
เนาะ
ลองเบิ่งจะบาดกันน่ะ
เอาลองเบิ่ง
เอาจึงจึงจึงป้องป้องจึงจึงจึงป้องป้องจึงจึงจึงป้องป้องจึงปะลงปะลงปะลงป้องจึง
เอาลูกมาไงหมอลำแฟนเพจจะมาเตะเกือบใส่มูแถวเหรอ
อ้างแต่ว่ามีแม่เปิดร้านขายผักเด้อ กูบ่ได้ญาติที่ภาษาลูกพ่อใหญ่ตึมไปซื้อ
ไม่ได้สะออนดอก
เนาะบ่ยานเด้อ
นี่ เอาบัดที่นี่สา
ไม่ยังค่ะ
ปาดมื้อนี้มาเล่นบ้านเจ้าของงานฉลองหอระฆัง
ไปยังขึ้นมาสั่น
อีกบ่โดนมานานก็สิได้ฉลองศาลาการประเรียนหลังใหม่
กูเสีย
สิให้พระเอกเมื่อ สุคนได้ออกมาพอพี่น้องบ้านข้อบ้านดอนแค้นพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลเฮาเชิญทีมงานพระเอกของเราเลยค่ะ
มันยังบ่เบื่ออีกติแน่พระเอกมันก็เห็นชูมืออยู่
ว้ายเบียร์จังไหนมิตรพูลรอพระเอกคนแรกนะครับพระเอกหนุ่มเสียงการะเบกเอกวีรศักดิ์จากบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
บรรพตสวรรค์
ที่พระเอกไก่กนกพล
พระเอก
พระเอกแซกเกรียงไกร พระเอกป๋อง
กิติชัย
พระเอกอ้ำอธิชาติพระน้องแม็กสุริยา น้องลีโอ น้องหยังนี่ล่ะ
น้องไอเสียงวิหก
น้องไอเสียงวิหก อันนี้พระเอกจากบ้านเล่าสวนกล้วยอำเภอกูแก้วเฮ้านะคะน้องแม็กนวพล
น้องแม็กชักอุบรีด
มี เมื่อนี้มาเป็นตาหวานแต่ฮะนี่
ผู้ใดนี่
เป็นตาทุบน้ำแข็งใสลงใสดีแท้
ผู้ใดจะมา
พระเอกหนุ่มกันเฮ้ากับพระเอกต้นไผ่นฤบดินทร์นะคะตอนนี้ค่ายใหญ่ๆกำลังเริ่มมาทาบทามโดยเฉพาะค่ายเพลงปรินหนึ่งนะคะกำลังจะออกซิงเกิลให้ใหม่นะคะ
ตื่น
ผู้ตายฮา
ผู้ใด
ผู้นี้มาธรรมดามันเป็นคนธรรมดาคือไทยเฮาเจ้าไข่ได้พี่น้อง
อ่ะมันเป็นปอบติ
ไว้ มันเป็นลูกครึ่ง
เอาลูกเครื่องเนี่ย
ลูกครึ่งไทยไซบีเรีย
โอ้ย
พี่น้อง
เอ้า ไนจีเรีย
เอาไนจีเรียติ
ไซบีเรียมันหมาตัวนั้น ไอ้คนไปใส่สีเสื้อกับหมาให้คอยถามว่า
เอากระจายแล้วก็ได้ยินแต่ว่าเลี้ยเลี้ยเนาะสู
ก็คือว่าผัวอียูเลีย
เอาพูดต่อมาเนี่ยพอบอยนะคะน้องบอยพระเอกบอย
อันนี้แอดมินสาวค่ะ
อันนี้ แอดมินหนุ่มรูปหล่อนะคะบ่าวเบิร์ตนครินทร์แอดมินของเพจหลักหมอลำเสียงวิหกนะคะ ว้ายผู้นี้ก็มาในมาดแม่นแต่บัดยา
ฮะ บ่มาดแม่นจากไหน
ปาด
เมียมันมาเบิ่ง
บักหลามีเมียแล้วบอกครับ ยังครับ อุ้ยพี่ว่างเด้อ
โอ้ย
โอ้ย
แต่จะกล้าว่าพี่ถ้าพี่พ่อเขาจะเชื่ออยู่
พระเอกโคกเกียรติศักดิ์จากนครราชสีมา
ครับ
อันนี้เดชา
อันนี้พระเอกเมฆเสียงวิหก
มึงคือประมาณน้องขี่ฟ้ามือนี่
บอยคือบอกทัดสมองกูว่าแรงมือนี่
ผู้นี้นะคะ ย้ายไฟหึงเด้อค่ะ
ผู้ใดลูกเจ้า
ห้ามผู้ใดมาแตะมาต้องมาซูดมาต่อยโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเด็ดขาดค่ะ
ใครคะ
แฟนฉันค่ะ
โอ้โห แฟน คัดว่าจะคัดว่าอันบักนี่เป็นแฟนเจ้าก็มาหาสูตรไปให้มันใส่เนี่ยไปยังเจ้าไปเอาสกอตไปมาใส่เสือนี่
ค่ะ สกอตใบแม่มึงตีชุดแบบเกาหลีตัวนี้อีแหงมึง
แบบเกาหลีจี
พระเอกเอ็กตร้าชินราชนะคะหลายฤดูกาลเลยมาอยู่น้ำเมน้ำบอดหนุกบอดหนุกนะคะ
นี่พระเอกโดน
ผัวคนที่สองยายไฟ
น้องโดนธนาโดนน่ารักมากเลยอันนี้จากเมืองเลยค่ะน้องเบนสุกลวัฒน์
อันนี้คนอภเพชรนี่
อำเภอเพชรนี่มิตรผู้หน้าตาดี
อภเพชรไม่รู้หน้าตาดีบ้างแก่คอยเป็นตัวอย่าง
ยกเว้นวิสา
ผู้ใดเนี่ย
น้องท็อฟฟี่เอกดนัย
ซื้ออยากกะ
ท็อฟฟี่
กูอยากอมทอฟฟี่
ว้าย หามึงอันนี้กับพอดีคือกันแต่ว่าห่างขี่เรือจักน้อยค่ะมันถือแสจักมืออยู่
ไม่อยาก
น้องเวฟธีรวิทย์นะคะ
อันนี้กับพ่อเพชร อันนี้กับพ่อเพชรคือกัน
ค่ะสองคนนี้อำเภอเพ็ญ
สาม
สามหนูนี่กู้แก้วค่ะ
ผู้ใด
หนูไฟค่ะ
โอ้โห
หนูไฟใครๆมาก
อย่ามาหนูไฟผู้ถือเผาเบื่อว่าจะไปตาเบิ้งก็เจ้า
กูขึ้นแล้วว่ากูจะได้ตายอยู่บ้านข้อเนี่ยล่ะกูลึงบ้านข้อให้ทัตบานจากของกูก็คือทอดซ้ำบ้านข้อ
เอาเขาออกมาอย่างนี่
ให้ลงไปหาพี่น้องเฮาตัว
เอาไปอย่าง
สมทบให้พี่น้องได้เฮ็ดต่อยอดผาป่า
โอต่อยอดผาแปร
ค่ะพี่น้องเฮ็ดบุญน้ำกันต่อยอดผาป่าน้ำกันกับลูกหลานนกพงศกรกับบอดนุพานิชพลน้ำลูกหลานทีมงานหมอลำเสียงไปหกพี่น้องเห็นบ่ค่ะเหลี่ยมยาบยาบอยู่ผลหอละครั้งพี่น้องเอ้ยย้อนศรัทธาจากพี่จากน้องย้อนศรัทธาจากแฟนเพลงแฟนคลับอีพ่ออีแม่เฮาเฮ็ดบุญน้ำผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะสาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โดยการตั้งต้นและเริ่มต้นด้วยโดยบอสนุพานิชพลแล้วก็บอสนกพงศกรลูกหลานของพี่ของน้องนี่ล่ะค่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะพระเอกเฮ้าโลกไปแพ้เงินห้ามไปเด็ดขาดนะพี่น้องเด้อห้ามลิ้นเราให้พระเอกเฮ้ากินไปเด็ดขาดนะคะ
เอาปีนี้หัวหน้านกเพิ่นห้ามศิลปินของเฮาดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าติลูก
บอค่ะให้มันลิ้นกินเองค่ะ
บอกว่าจะเปียงเหล้าเพิ่นแต่ให้
มันจะเสียได้ใจมันตะเนาะ
ค่ะผู้ละ10 บาท20 บาท5 บาท10 บาทได้เมิดกับพี่น้องค่ะผู้บ่มีอีหลีอีหลีก็ย่อมือใส่หัวสาธุอนุโมทนาน้ำกันเนาะค่ะ
คัดผู้บ่มีอีหลีล่ะอยากเฮ็ดได้จง
เอากระถอดสอยอยู่ข้อใส่เลยแหละเนาะ
บัดนี้แม่เพราะจะว่าการท่านนี่มันเป็นจังไหนเนี่ยเว้าสู่ฟังเบิ่งกันน่ะ
จ้า เอาเพนว่าบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือจังไม้พากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินได้หมอลำเพชรชลา
แมนค่ะถ้าบุญทำหน่อยกับเป็นจิตศรัทธาคือเก่าเป็นใจกุศลคือเก่าค่ะและ
อานิสงส์ของการทำบุญไม่ได้ขึ้นอยู่ที่จำนวนของปัจจัยแต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่เป็นกุศลและใสสะอาดบริสุทธิ์
ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนร่วมไปถึงผู้อยู่ต่างประเทศนะคะที่มารวมบุญฉลองหอระฆังกับหัวหน้านกพงศกรโอนเงินมาเฮ็ดผ้าป่าผ้าพองนั่นนะคะ
เมียนค่ะเอ้ยเพิ่นประธานนี่ประธานมันซื้อถึงอย่างแน่เว้าสู่ข่อยฟังดู
เอา
ผลของการทานไหมล่ะ
เออ
ผลของการท่านนี่มันมีหลายประโยชน์หลายอย่างสังเกตได้จากสิเว้าสู่ฟังต่อไปนี้
เออ
เอาเว้าดู
เพิ่นว่าการท่านนี่บ่มีไผปั่นแจกมันบ่แหกผ้าได้คือไม่อยู่กลางดง
เออ
นั่น
ผู้ใดหลังกงนี่เพิ่นว่าท่านกรุงทะเล
เออ
แต่คันไผปากเปนี่มักท่านเป็ดเทพ
นั่น
คันผู้ใดนอนเมบนี่ว่าท่านตะกะแตน คันจักไอ้หมอแค้นนี่มักท่านจักจันเท่ามาแน่หัวสันมักท่านปวกหัวสีคันผู้ใดค่อยจีและอีแม่
เป็นหยัง
มักท่านนกจอก ผู้ใดหัวงอกนี่มักท่านข้าวสารผู้ใดน้ำย่านมักท่านบักตูน
นั่น
นั่น
นี่ผู้อ้วนๆฉี่พนๆนี่มักท่านบักไหว
โอ้
แต่ว่าอีจงอางนาไล่นี่มักท่านบักโหด อีสาปากโหดมันมักท่านบักหอย
นั่น
ไม่ใช่ไฟหีหมอยมักท่านข้าวโพด
ลูกกู อีแหงมึง
เท่าปานนี้บ่หมอยบ้าฟ้าไว้กับบ่อยู่ ท่านกับท่านข้าวโพด2 กำ 3 กำแต่กันไปหึงดำมาท่านมาเด้อ
เอ้าขอเสียงคนชอบทานหม้อนึ่งหน่อยเร็ว มี
ทางนี่หลายหน่วยอยู่ล่ะ
คำเตือน
เตือนหยัง
ว่า
กรุณาทานหม้อนึ่งใหม่
เป็นหยัง
หากท่านทานหม้อนึ่งเก่าหีท่านจะดำเหมือนไฟเผา
ที่นี่ก็หาเนี่ยบอกได้ป่ะไม่หยังเนี่ยซื้อหยังขึ้นมาเนี่ย
เอานี่ค่ะสบู่ฟอเล่สบู่อาบน้ำหอมสดชื่นผิวนุ่มลื่นสวยกระจ่าง ปุยไส้หีนี่คือหัวค่อยเสียบ
ว้าย ไปมากัดส่วนไปได้อีหลีเนาะ
ยังหาหม่องต่อไปอีกจนได้เนาะ
บัดเดี๋ยวไปถามได้บัด
ถามว่า
เมื่อนี่ห้องสินัดกันไปใส่นี่
ไปเบิ่งหมอลำเหรอเนาะมื้อนี้
เอาไปเบิ่งหมอลำเด้อล่ะ
บัดนี้อีมันนัดหมูในกูไปจะมาคืนนั้นแม่เท อีนี่เป็นตลอดเลยว่าสิไปบอกหมอลำแท่งไหนนี่ให้หมูไปก่อนบัดหมูไปฮอดแล้วเจะขวางกับบ่ไป
มึงอย่าเว่าหามัน
เป็นอย่าง
คันเว่าหามันมันสิมาเลยควนหอมหอมกินหน่วยงวยมาโหลด
อุ้ยให้เบ้าใส่รถอีเนี่ยเป็นคนที่ว่าซายี่หลีซายี่หลอนั่นพวกนี่ เดี๋ยว
นั่น
ใส่ใจมุกข่อยได้มุกเจ้าเดียวบ้างหยังเดี๋ยวเดียว ไม่หยัง
ว่างเวียนแต่ตั้ง
ไหว
เนาะว่า มาแม่
ไม่ใช่ใส่มาไหม
ไป โอ้ยพี่น้องหลอน
นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา
โอ้ย
แม่มันตายทีเดียว
เอา
แต่จักเหลียวออกมามุมมืดอยู่กำแพงปั่นกระดูกไว้ล่ะ
ไอ้ห่านี่ของญาติเจ้าของ
ไอ้กูสัมภาษณ์
ไปสัมภาษณ์มาดูจม
เอา
ไว้ อาจจะมาบอกกันรู้เรียก
สัตว์บกกับสัตว์น้ำเนาะ
เอา เป็นอีหยังขึ้นยางขโยกขยเยกอยู่แท้
ปวดแขว
เอาปวดแขวมันเกี่ยวอย่างกับขาเอา
โอ้ยกันย่างจะกระดิบปวดขาหรือจักถามซะแตก
โอ้ยผู้ปวดขามก็จะแม่นเหน็บเน็บคักเนาะ
กระถามกระย้อนว่ามูว่าพวกเป็นห่วงอะไรปวดขาไปหาหมอไป
ไปแล้ว
หมอว่าเป็นหยัง
โรคเก้า
โรคเก้า หมอห้ามยังบ่บาดนี่
ห้ามกินไก่
นั่นละให้จำขึ้นใจไว้ห้ามกินไก่และสัตว์มีปีก
กูกับว่าที่ห้ามมันอดว่าได้มือเลย
เอาอดว่าได้แบบไหน
กูใส่ซื้อเขามันไก่มาฝากกูเลย
เอาเกี้ยวหยังกัน
กูย่านเขาว่าหักกูเรียกเขากองโฟมมีหาง เพราะถ้ากูกินแล้วแล้วเขาหนีจากกูนอนไหนอยู่ผู้เดียว
เอาเขาบอกโลกมึงตี
กูปวดขา โรคแม่งมันกินกระรอกก็เนี่ยเหลียวเห็นซื้อกูกับปวดรัด
ใส่สับปะขารับแม่กระไดไปเอาเงินในแม่เพิ่นเนี่ยหั่นน่ะ
อุ้ย
โอ้
โอ้โอ้ เดี๋ยวแพ้ใหญ่ แหน่มึงกับกระเป๋าบ่เข้ากันเลยเนี่ยกูว่า
เขาแม่งกูซื้อ1,000กูได้เลย ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เอาคุณแม่ขายผักก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องก๊อฟดำรงชัยนะคะ
คุณแม่ขายผักที่พ่อใส่ใจขายตัวนี่
เอาก็ว่าบ่ใส่ใจขาย
แต่ย่ำไหนกูไม่เห็นใส่ใจขายจะเที่ยว
เห็นแล้วเห็นอีหยัง
ถ่ายคลิปอย่างเดียว
จังนั้นก็เจ๊งดอกกิจการเล่าน่ะ
ผมมีเจ๊งนะอีหลีว่าเสื้อแต่ร้านนี้ถึงเฮ็ดแล้วก็มาเจ๊ง เพราะว่าผมมีผู้ขาย
จะมันมาให้แม่คักแน่เนาะสู้ก็ได้ ก็ได้อยู่ได้กินน้ำเล่าเนี่ยตัว
ขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อ
หมดบ้านพ่อมีผู้ลูกมาให้รางวัลคือเล่าพ่อหันนี่เอา นั่นเด็กที่แม่กำลังมาอีก
คุณแม่
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งกูไม่เห็นหน้าไทยบ้านคอยละคน
เอา พูดเอาไม่อยู่ใส่สัตว์
มันอยู่ทางอื่นเบิดมาเบิ่งน่ะพอมีไทยบ้านคอยละคนเนี่ย
นี่
ไทยบ้านคอยเขาเบียร์แต่เขาซ้อมอยู่บนห้าขวบ ซ้อมอยู่หันกระเทยยางจนว่าหมาจ้อยหมด
เอามันแยงไปอย่าง
เฮากระเทยแล้วหมา
ผู้ใดเงินหัวใจว่าผู้ใด
ไอ้
พ่อใหญ่นี่
เออ
อันนี้บ้านน้องบัวเงิน
บ้านน้องบัวเงินอยู่ทางไหน โอ้บ้านป้าอะไร
โอ้ ยแม่บ้านอำเภอเป่าไร่ป้า
ค่ะขอบคุณอะไร
ขอบคุณน้องกอบนำเด้อค่ะเด้อน้องกอบดำรงชัยตะกี้เคยเป็นหมอลำอยู่น้ำกันวงใจเกินร้อย
ขอบคุณก็ได้ขอบคุณผู้เดียวเด้อให้ผู้เดียวไม่ได้ขอบคุณน้ำมูดอก
เอานี่ผู้ใดสันที่จะคุณเนี่ยล่ะ
ใจ
นี่แม่นางอยู่นี่แม่
น้องปอนซะหน่อย
น้องปังปอน
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งมาน่ะคือก็ประกันเว้นหมอลำบ่อยแห้งมาดิเจ้าคือกัน
เดี๋ยวที่ไหนผู้ว่าหมอลำบ่อยคือกัน
ส่งฟรีเด้อมื้อนี้
ช่องฟรี
ว่ามีสิทธิ์คุ้มเต้ยเด้อมื้อนี้
เออ
มาเต้ยเต้ยไม่ได้เด้อ
ไปยัง
ไม่ได้ซื้อบัตรหามาคุ้มเต้ยเด้อมื้อนี้ เขาจะเดินนนเรื่องของเขาเพราะว่าพวกข่อยก็ไม่ได้ค่าจ้างเพื่อนนะ
เอา
ว่าจังสันพี่ เอาคือว่าจังสัน
หัวหน้าเงินมาซอยจะมึงจับดิ
เอาบริงานซอยติละ
งานซอยแล้วดิ
แม่มึงตะไคร้กูบ่เขียนคิวโกงซะเนาะ
อาขวมึง
เย้ย คนหลายเนาะ
หลายตัว
หลาย
คนใจไปยังจังหลายฮื้อมือนี่
ก็ยังว่างานฟรีอีห้าขวมึง
ถ้าสมมติว่าตั้งข้างหน้าเก็บบัตรเดี๋ยว
เฮ้ยมันจะมีพอสามคนมาเบิ่งขนาดนี้ วางเงินอีกก่อน
เอาเงินทางไหน
แต่ถ้าสาวเจียนแล้วมานั่งเบิ่งนี่ก็ว่าเราดีเหรอเดี๋ยวนี้เนาะ
เดี๋ยว
เราเบื่อไปแห้งเหรอดิ
ขอบคุณหลายๆครับ
ให้ตุกอยน้ำแน่พันนะ
นักดนตรีก็ขี้ดีขี้เดียดห้าขวบอยากได้แต่เงิน
เอาไม่เป็นหยังเอาเงินเขาก็เอาไปใส่ตัว
ไว้กันเอาไปซื้อแล้วกินกูไม่ได้ปากแค่คำเลย
เอามันเอาไปซื้อหยัง
ซื้อมาคุณ
วะ
อีห่านี่แม่
ไม่อยาก
ว่าหลายๆว่าตัวที่ตัวแดนจะได้จะมาเขาจะไปซื้อยาบ้า
ว่ายาบ้าจะหึงไป
มึงว่าซื้อมามาสูบ
โอ้ยมาหินอ่อนมันสูบได้แต่อีปอบเมือง
ก็บอกว่ามาหินอ่อนสั่น
มึงไปว่าอย่างนี้บ้านกูมาอยู่บ้านข้อดอนแค้น6 ปีกูบอกชูบ้านกูอยู่นี่6 ปีแล้วกูไม่เคยบ้านข้อดอนแค้นบ่มียาบ้าจักเม็ดเลยกูจะบอกให้เลย
เยี่ยมมาก
เอา มันก็หัวจักว่าบันคอดอนแคสมันไม่ยาบ้า
เอากูอยู่6 ปีกูย่างหาซื้อบ่มีใครขายกูไม่เอา
ผีกีมึงเอ้ย
บอกกันนาย
กูนั่งหาซื้อนี่6 ปีแล้วตัว
เลยตำรวจก็แยกเขาไปหามึงอยู่เต็น
อ่ะ ฮะฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เจ้ามันจะได้จะ
เย้ย
วางสั้น
มาเอาเงินนะ
ได้อีกแล้ววะ
เออกับแม่ตอกนะ
โอ้สนุกกันละกูเมื่อนี่
โอ้ย
ขอบคุณแม่ต๊อกนะคะไปกรุงเทพกระน้ำไปให้มาหอดสวงกระน้ำมาให้
ขอบคุณค่ะ คุณแม่มาจากกรุงเทพคนเดียว
เออ
ใส่ใจมากไก่ซะแล้วเนาะเนี่ย
ก็วางสั่น
แม่คอยขอพ่อมาเลยคอย
เว้าคักแล้วไปยังเสียบ่มาเดี๋ยวนี้ เฮ้อ
ก็จะไป
ที่ยังอีกบัดนี้
กูบอกแล้วเวลาเกิดเหตุแล้วโทรศัพท์มาของไผ่
บ่แม่นของกูได้ล่ะ
บ่แมนบ่แมน
ของไผ่
ก็เดี๋ยวขึ้นมานำ
ของกูเท่าไรท่าน
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้อมาหยังบัดนี้
เนี่ย
มึงเหือหยัง
กูจะรับโทรศัพท์
รับก็เหือชุด
โทรศัพท์เสียบอยู่น้ม
อันนี้ไพ่มาอย่างฉันคือบ่โทรศัพท์ใส่
ใช้ไปได้มาใช้เงิน
โอ้ยกระเป๋ากับคนมาบาลานกันเถอะ
เอาอีหาเห็ดเสียงโทรศัพท์กับท่านสมัยเนาะ มึงเป็นผู้เห็ด
กูเฮ็ดไม่มาถือกตี
อีปอบไอโฟน16คนแม่
เอาไอ้ฟอน16มันเป็นเสียงนี่ตี
บ่เลวไอโฟนเก่าต้นไอโฟน8ต้นเสียง
เอาไหมบ่เยี่ย
เสียงไหม
เออเอาไหมเอาหนึ่งสองสาม
โอ้ย
มาถือกอีกทีเดียวนี้
อีปอบ
ไม่หยัง
ว่ามันได้กาปูน้ำเศร้า
เอาลักรถลักรถซะเนี่ย
เออตายแล้วบัดนี้หนึ่ง
ไม่ยังมัน
ตะแลกบ่มึงบานนี่
เอากูเม
มึงลงไปร้อนเธอแตกอย่างมัน
เดี๋ยว
เนี่ย
มึงเห็นอย่างมาดึง
รับโทรศัพท์
มึงก็มาชวนค่อยๆ
อีปอบกูเติมเน็ต200มันแห้ง
นี่ขนาดเติม200ยักษ์สมีส่วนเติม4,000กูจะไม่ได้เซ็ตใบตายพุตี อุ้ยทาลับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะแพรว่าค่ะ ค่ะอยู่บ้านข้อดอนแชนค่ะ มืออนตี เอาลืมโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะค่ะค่ะได้จัดการให้ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยว ยัย
เนี่ย
ผู้ใดโทรแม่คือไม่จะขอบคุณกับสวัสดี
เขาโทรมาส่งค่าไฟ
เอาบ่ได้ใจกี่เดี๋ยวนี้
ว่าแล้วบินมามากกูรู้จักเด้อ
เอาก็มีสายซ่อนนั่น
ไปป่ะ
อุ้ยรับไหม ว่าได้กินกูดอกรอบนี้ คืนมึงสิแห้งกว่าไหน
สวัสดีค่ะ ใครอ่ะ
ว้าวเสียงหนึ่งเสียงสอง
เสกเหรอ
สื่อผู้ชายพร้อม
คิดถึงกันดิ จริงว่า ป้า คนอะไรก็ไม่รู้ ฮะจะเอาเหรอ
ไหว
มันเอาได้ไงวันนี้ฉันกินส้มตำด้วยสิ
เอาเดี๋ยวมันเกี่ยวอย่างกับกินส้มตำ
เอาห้ากุกฉี่ใส่ค่อยเขาเนี่ย
ไว้
มาบอกจะแต่งเขาโทรศัพท์กูเหมือน มาคุยเรื่องขี้กันเฉยๆฮะ จะเอาจริงอ่ะ ฉันยังไม่ล้างตู้เลยนะ จะ มาเหรออยู่ไหน อยู่ทางเข้า เอออยู่วัดนี่แหละ อ่า ได้ ได้โอเคค่ะฉันจะรอค่ะสวัสดีค่ะ
ยัย
ยัง
ผู้ใดโทรหาขึ้นเสียงหนึ่งเสียงสองอยู่แท้
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เออ
เดี๋ยว กระเป๋ามึงซื้อจากบาทก่อน
ก็ได้ซื้อซ้ำหน้ากูยืมเขาซ้ำ
ขาดซ้ำบาทนี่
กูจะไปซื้อต้อเขาติบัตรห้าขวบ
แค่ว่า
เนี่ย
ก่อนจะไปหาผู้บ่าวอีแม่เราถ่าโดนเราไปหาเราก่อนแน่
ได้แค่นี้แล้วบ่
อีแม่จากบ้านเมืองทองเจ้าภาพเก่าเฮานี่ฮะน่ะ
เออ
บ้านเมืองทองใส่
บ้านเมืองทองจตุพุ่นเร็ว
ตีแม่มาจ้างอีกตีจ้างแค่เดียวหลาบแล้วตีแม่ ขอบคุณค่ะ แม่น่าจะจ้าง
ในความทรงจำความเป็นเนาะแม่เนาะ
น่าจะจ้างอีกอยู่แล้วว่า
เยัย
นะ
ขั้นกูแจ้งไปเรียนบ้านกูบ้านหมอมึงสิไปบ่
เมืองทองหรือเมืองหลวง
ว่า
เป็นหยัง
กูช่างหลุมหลายว่ะ
อีนี่เนาะ
ผู้ชาย
มันซื้อหยัง
ปักเสก
เป็นหยังมันก็โทษแม่สู่คุยกันจากมือนี่จะโทษนัดกัน
คุยสองมือจากสี่กู
ว่า
ป้าดสองมือมันก็สิใจง่ายมาหาเขาปันให้เขามาหาปันตี
อย่าว่าแต่สองมืออีห้า2 นาทีกูก็ย่อมให้เขากันกูมักเขาเนี่ย
ไป มาดิซื้อมุกว่าจะได้บ้าง
รีสอร์ทที่ใส่บัตร
อันนี้สอต้องออกไปไกลๆพูดค่ะพูดมันเอียงกับมันพักงูมาจากขี้เข้าไปได้มันกรีดพูด
เสียใจค่ะท่านมีงานอยู่บ้าน ข้อนี่เต็มบัตรคารีสอร์ทแถวนี่
มี
ไม่ว่างแม้แต่ห้องเดียวค่ะ
ในบันดอนแค้นนี่บันคอดอนแค้นว่ามีรีสอร์ทย่า
ตายฮะ กูจะมาทงหน้าไม่ได้ตื่มปัจจุบันนี่
เอา
ออกไปไกลเติมจะได้
จักซี่ว่าต้องไปไกลนี่ใส่ห้องกูเลย
ฮะ ใส่ของมึง
นี่กูเขาก็เมียนห้องแล้วไม่ซักผ้าม่านไม่พร้อม
ซักไหมตีนี่
ซักไม่แล้วนี่ผ้าม่านขาวจั่วสว่างสวัย
อีปอบมึงควรผ่าห่อศพบัน จังสี่มึงก็กล้ามาใส่ตีห้างมาหลอนตี
เอาจะกะขึ้นมากะสิวังเวงนี้มึงเข้าไปนอกกับผู้ชายมึงกะสิได้ตื่นเต้นเด้เออเอาเลยวะ
นี่ ที่ ในปราสาทเนาะคันเขามาหากูบอกว่ากูยุทธายอยู่ทั้งในนะ
เออ โอเค
กูเชื่อแพรวาผู้ชายชื่อเสก
โอเคเอาไปถ่ายอยู่ได้หันเลยแม่ข่อยขึ้นมาเงือดแห้งแท้ คนป่วยให้จักสีผู้ให้จักอีแพ้บ้ากับพี่ผู้ชายมาหาสว่างงามเจ้าข่อยเดี๋ยวข่อยสิไปรียุกแก่อะไรเอา
เออ กระจังวาที่แล้วภาษาผู้เขียนอะไรกับไม่ผู้อยากเนาะ
เออเมียเขามาเอาเงินก่อนเฮา
แต่ว่ากูคือมักแต่ฮะนี่กับกูจังสี่กูมักยกให้กูเสียเปียง
สิว่ายกจังไหน จับกองมาจับ
กูได้ยินว่าเงิน
เอา เดี๋ยวมึงขึ้นเข้าห้องแล้ว
เอากูไว้หูกูดีที่ตายกันว่าเงิน